นะครับมเรียกที่อันฮะซีฟิคนตนที่ปดีดีนเนี่ยดีนีก่

ก็ชิงยางบ้งครับตอนนี้ผมเล่นยางตกใจนะครับโอเคไหมนี่ก็คือหลักผมนั่งจะเป็นเทงในถ้าเปเทเก่าเป็นตายครับเหมืนสมุดเก่าในคนในวงการ